สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBrazieR นะครับผม ก่อนอื่นเลยครับ ใครยังไม่กด sub นะครับ ไปไปกด sub ก่อนนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามแล้วก็ไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆของผมนะครับผม มาเข้าเรื่องกันต่อ วันนี้นะครับ หลายๆคนน่ะที่ซื้อคอลเลกชัน Carnival x Naruto นะครับ อาจจะมีปัญหาที่ว่าแบบไม่รู้จะแต่งตัวยังไง หรือแบบนึกไอเดียไม่ออก วันนี้นะครับผมก็จะมาช่วยเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยเป็น guideline นะครับ ให้แบบหลายๆคนน่ะได้มีแนวทางในการแต่งกับ Carnival x Naruto นะครับผมในฉบับของผมเอง ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปดัดแปลงหรือแบบไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ Let's go. มาถึงลุคแรกนะครับผมลุคแรกนะครับ มันจะเป็นลุคที่แบบสามารถใส่ได้ง่ายๆเลยนะครับผม โดยที่เสื้อผมเลือกมาเป็นลายซาสึเกะและอิทาจิเป็นตัวสีเทานะครับผม แล้วก็ผมอาจจะใส่อ c เซสซอรีนั่นก็คือสร้อยคอของ Off-White นะครับ เพื่อเพิ่มให้ลุคเนี้ยมันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวกางเกงนะครับ ผมจะเลือกเป็นกางเกงลีนะครับ ที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนำมาทำให้มันขาดขาดเซอร์แล้วก็ paint ใหม่นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมมาทำคลิปให้ดูว่าแบบทำกางเกงขาดทำยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม แล้วก็ส่วนรองเท้านะครับ รองเท้าผมจะเลือกเป็นรองเท้า Revenge Storm นะครับผม ก็หรือใครมีแวนโอสคูหรือจะเป็นรองเท้าผ้าใบธรรมดาก็ได้นะครับ แบบสีแบบเรียบๆสีขาวสีดำนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบบไหนก็ลองเอามา adapt ปรับแต่งใช้ดูได้นะครับ มาถึงลุคที่สองนะครับของเสื้อสีเทาซาสึเกะและอิทาจินะครับผมลุคนี้นะครับผมจะแต่งให้มันดูแบบชิลๆโดยที่มีความเป็นแฟชั่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยการที่ผมใส่กางเกงแนวแบบ oversize หน่อยนะครับที่แบบตัวใหญ่ๆหน่อยนะฮะผมจะเลือกเป็นกางเกงของ เค เอส ดี จุด เอส เอ็น Studio นะครับเป็นแบรนด์รุ่นพี่ของผมเองก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูใน IG ได้นะครับผมถ้าใครติดตามผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมใส่กางเกงตัวนี้บ่อยมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนของเครื่องประดับนะครับ ผมจะเลือกใส่เป็น Last Cat at Force นะครับผม แล้วก็รองเท้าผมจะเลือกเป็น Revenge Storm นะครับ หรือใครมีแวนหรือรองเท้าผ้าใบธรรมดาสีพื้นก็ลองมาปรับแต่งใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม มาถึงลุคต่อไปนะครับ ลุคนี้จะดูชิลที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาลุคเสื้อสีเทาของผมนะครับผม ก็ผมจะเลือกเป็นกางเกงขาสั้นสีดำนะครับ ก็เหมือนกับรองเท้าสีขาวที่สามารถแต่งได้กับทุกชุด อันนี้ก็เป็นกางเกงเหมือนกันครับ กางเกงสีดำก็สามารถแต่งได้กับทุกชุดเหมือนกันครับผม มาถึงเครื่องประดับนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็น Last Cat Air Force เหมือนเดิมนะครับ หรือใครมีแบบ Last Cat สีเทา สีดำ สีขาวก็เอามาใส่ได้นะครับ แล้วก็กางเกงนะครับ ผมจะเลือกเป็น Essential Sweatpants นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันใส่สบายมากๆนะครับ รองเท้าผมเลือกเป็น Air Skylon ทู Fear of God นะครับ คู่นี้ผมก็ใส่บ่อยมากๆเลยครับผมมันเป็นอะไรที่ใส่สบายแล้วก็ใส่ง่ายมากๆนะครับ ลุคนี้นี่คือแบบไปเดินที่ไหนก็ได้ แบบ relax หน่อยนะฮะ ชิลมากๆ มาถึงลุคต่อไปนะครับ ลุคนี้นะครับผมจะเลือกใช้เป็นเสื้อลายอิทาจิมัดย้อมนะครับผม ผมบอกได้เลยนะครับว่าเสื้อลายนี้นะครับมีความสวยงามมากๆนะครับผมและก็แบบใส่ง่ายมากๆนะครับ และราคาแบบในตลาด resale ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ใครมีงบก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆนะครับผม ดูสิครับสกรีนด้านหน้าและด้านหลัง detail จัดเต็มขนาดนี้ ส่วนตัวกางเกงนะครับผม ผมจะเลือกใช้เป็นกางเกงของ Grounder นะครับ เป็นกางเกง slack นะครับ เพื่อที่ทำให้มันดูแบบมีความเป็นเกาหลีหน่อยแบบโอปป้าโอปป้าดูดีหน่อยนะฮะผมสำหรับลุคนี้ และ accessory นะครับผมจะเลือกใส่เป็น Last Cat Shavas นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เพื่อให้เข้ากับเสื้อมัดย้อมอิทาจิตัวนี้นะครับผม ดูสิครับลุคนี้นะครับ ให้ความเป็นแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยนะฮะ แต่งตัวชิลๆแต่ก็ดูมี detail นะครับ อ่ะผมมี trick หนึ่งนะครับ เพียงแค่คุณเปลี่ยนรองเท้านะครับ ผมเลือกใช้เป็นยิปแซง Wyatt Hernes Boot เพียงแค่คุณเปลี่ยนรองเท้านะครับ ลุคของคุณลุคนี้ก็จะดูมีความเป็นแบบ formal มากยิ่งขึ้นนะครับผมเพิ่มความดูดีให้กับลุคนี้ได้อีกเลยนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะลองหาแบบรองเท้าหนังที่มีอยู่แล้ว หรือแบบงบประมาณที่เหมาะสมมาดัดแปลงใช้ดูก็ได้นะครับผม ไปทะเลหรือเปล่า ไปทะเลหรือเปล่า ลุคนี้นะครับผมก็เป็นลุคที่แบบชิลมากๆนะครับ ใครจะใส่ไปทะเลหรือใส่ไปแบบเที่ยวเล่นชิลๆก็ได้เลยนะครับผม เป็นลุคง่ายๆสบายๆนะครับผม เป็นการเลือกใช้แบบกางเกง Sweatpants Essential เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ Accessory เป็น Last Cat นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นสีฟ้า เพื่อให้เข้ากับชุดนะครับผม แล้วก็ตัวรองเท้านะครับ รองเท้าผมจะเลือกเป็นรองเท้าของ Charcoal แซด ทู นะครับผม ให้แบบความรู้สึกชิลมากๆเลยนะครับ หรือใครมีรองเท้าแตะแบบไหนก็ไปสามารถปรับใช้กันได้นะครับ เห็นไหมฮะ ลุคนี้ดูมีความชิลมากๆเลยนะครับผม มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผม เพียงแค่คุณใส่เสื้อกั๊กนะครับผม ลุคนี้มันก็จะให้ดูแบบมีความเป็นแฟชั่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม เสื้อกั๊กตัวนี้ผมก็ซื้อจากจตุจักรนะครับ ในร้านเสื้อผ้ามือสองนะครับผม ก็ใครที่แบบอยากให้แบบลุคนี้มันดูมีอะไรมากขึ้นก็ลองหาเสื้อกั๊กมาใส่กันได้นะครับ ใส่ของได้เยอะด้วยนะฮะ ข้อดี <laughs> มาถึงชุดที่สามของคอลเลกชันนี้นะครับ ที่ผมเลือกมานะครับ เป็นชุดที่หลายๆคนต้องการมากๆเลยนะครับ นั่นคือเป็นชุดเสื้อแก๊งแสงอุตสานะครับผม เครื่องประดับนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นสร้อยคอของเอาไว้เหมือนเดิมเพื่อให้ลุคนี้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม เนี่ยฮะ แก๊งแสงอุตสานะครับผม โคตรจะเท่เลยฮะ แล้วก็ตัวเสื้อเชิ้ตนะครับ ผมเลือกใช้เป็นของ l e v e r i o นะครับ เป็นแบรนด์ของผมเอง เร็วๆนี้จะเปิดแบรนด์แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกางเกงนะครับ ผมจะเลือกเป็น เอช แอนด์ เอ็ม นะครับ เป็นกางเกงยีนสีดำ ก็คือแบบไม่ต้องแพงก็ได้นะครับผม หาแบบที่เพื่อนๆสามารถหาได้เลย ส่วนรองเท้าที่ผมเลือกนะครับ จะเป็นตัว Yves Saint Laurent วาย เอส Hermes Boot นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ หรือใครมีรองเท้าหนังก็ลองหามาใช้กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ได้ ลุคนี้ให้ความเป็นแบบ street แล้วก็เกาหลี แล้วก็ high มากๆเลยนะครับผม มากันต่อกับลุคต่อไปของแก๊งแสงอุตสานะครับผม ลุคนี้ก็จะให้ความเป็นแบบ street Korea หน่อยนะครับผม ก็เริ่มจากนะครับ เสื้อก็เป็นเสื้อตัวเดิมของแก๊งแสงอุตสานะครับผม แล้วก็ใส่กางเกงสแล็กตัวเดิมนะครับของ Grounder นะครับผม แล้วก็เครื่องประดับนะครับ ผมจะใช้เป็น Rascat Dragon Horse นะครับผม ตัวนี้แรมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เสื้อข้างในนะครับ ผมจะใส่เป็นเสื้อคอเต่าแขนยาวนะครับของ Uniqlo แล้วก็เข็มขัดนะครับ ผมจะใช้เป็นเข็มขัด Off-White นะครับผม ก็ทำให้ลุคนี้นะครับ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็เมืองไทยเป็นเมืองหนาวนั่นแหละ <laughs> แต่งตัวอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับผม เอาละครับ มาถึงลุคต่อไปนะครับผม ลุคนี้นะครับให้กลิ่นอายความเป็น street fashion จ๋ามากๆเลยครับผม โดยการที่ผมอะใส่เสื้อแท็ก นั่นก็คือเสื้อกล้ามของ Fear of God นะครับ แล้วก็ใส่ track pants ของ Fear of God เช่นกันนะครับผม บอกได้เลยครับว่า street fashion แบบจ๋ามากๆเลยนะครับสำหรับลุคนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่รองเท้าเป็น Revenge Storm นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่จำเป็นต้องแต่งแบบซื้อ Fear of God หรือ Revenge มาใส่ตามผมก็ได้นะครับ ไปซื้อแบบกางเกง track pants แบบราคาดีๆ ถูกๆ แล้วก็รองเท้าแวนอะไรอย่างงี้ก็มีเยอะแยะไปนะครับผม ผมก็ได้เพิ่มเสื้อ Hood Essential Fear of God เข้าไปด้วยนะครับสำหรับลุคนี้นะครับ เพื่อเพิ่มให้มันดูแบบมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่อันนี้ผมเป็น guideline ให้เฉยๆนะครับ ลองมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับเสื้อคอลเลกชันนี้นะครับ ที่ผมเลือกมานะครับก็เป็นเสื้อลายมินาโตะนะครับผมนะฮะแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตของผมเองนะครับ ก็คือแบรนด์ เลเวลิโอนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้นะฮะ แล้วก็เครื่องประดับนะครับ ผมจะใส่เป็นสร้อยคอ Off-White เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเพิ่มแบบ detail ให้กับลุคนี้นะครับ มากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่เสื้อเข้าในกางเกงนะครับ กางเกงผมก็ใช้เป็นกางเกงยีนสีดำเหมือนเดิมนะครับของ เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็รองเท้าบูท Saint Laurent White at Hermes Boot เหมือนเดิมนะครับผม ลุคนี้นะครับก็จะให้ความเป็นแบบกึ่ง formal หน่อยนะครับผมก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ เป็นลุคที่ให้ความรู้สึกแบบเท่ๆหน่อยนะครับผม ลองไปใช้กันได้ มากันต่อเลยนะครับผม ลุคนี้นะครับก็จะให้ความเป็นแบบสปอร์ตนิดนึงนะครับ โดยการที่แบบผมเลือกเสื้อผ้าที่มีความแบบกระชับหน่อยนะครับผม โดยเริ่มจากที่กางเกงนะครับ เป็นกางเกง Nike ผ้าไนลอนนะครับผม หาซื้อได้ทั่วไปตามช็อป Nike เลยนะครับใช่ ก็ให้ความรู้สึกแบบกระชับใส่สบายหน่อยนะครับผมแล้วก็รองเท้านะครับ ผมเลือกใช้เป็น Nike React Element ห้าสิบห้า นะครับผม เป็นสีขาวนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะให้ความรู้สึกเป็นแบบสปอร์ตนิดนึงนะครับผม <laughs> อ่ะ เราก็มาถึงลุคสุดท้ายกันแล้วนะครับทุกคน ลุคนี้นะครับก็จะให้ความเป็น street style หน่อยนะครับผม โดยการที่ผมใส่ Sweatpants Fear of God อีกแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่ถุงเท้า เป็นถุงเท้ายาวของ Nike นะครับผม ตัวนี้นะครับผมได้ไปทำการ ดี ไอ วาย มาในกิจกรรม One Air Max Day สองพันสิบเก้า นะครับผม ของพี่ซันนี่นะครับ แล้วก็ได้ใส่รองเท้า Revenge Storm นะครับผม ใครที่มีถุงเท้ายาวไหนก็เลือกใช้กันได้นะครับ ให้แบบสีมัน match กับเสื้อนะครับผม เนี่ยนะฮะ ลุคนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นชิลๆแบบ street style หน่อยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการ outfit ใน Carnival x Naruto นะครับใน style ของผมนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการ adapt แต่งตัวใน style ของเพื่อนๆหรือว่าจะเอาแบบ style ของผมไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่ากัน วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับผมกดติดตามนะครับนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ